นี่อะดาบจริงไอ้น้อง พี่นี่ช่ำชอง เน้น parry <laughs>
เล่นเล่น Sekiro ไหมถ้าชอบ parry อ่ะ
no <laughs> Ghost of Tsushima กูออกเสียงถูกใช่ไหม
ภาคแรกภาคแรก
ภาคแรกภาคแรกภาคสองนั้นยังอย่าพึ่งเอาแรกก่อน
เออ
เอาปานกลางง่าย ลองง่ายก่อน ซูชิมะ ญี่ปุ่น
蒙古国が対馬に襲来した。
จักรวรรดิมองโกลุกลานบ้านเมืองเรา
血も涙もなく、
พวกมันโหดเหี้ยม
ただひたすらに
ไม่มีลดละ
暴虐だ。
ไม่มีหยุดยั้ง และลดแลกแจกแถม
我が方は八十。
พวกเรามีซามูไรแปดสิบนาย
無勢なれど、
ปะทะกองทัพเต็มรูปแบบ
対馬の民を守らねばならない。
ยืนหยัดเพื่อคุ้มครองผู้ที่กำลังหลบหนี
今日、
วันนี้
俺はこの命を捨てる。
ข้าจะตายเพื่อประชาชน
死を恐れるな。
เราจะเผชิญความตาย
飲み込まれるぞ。
และปกป้องบ้านเมืองเรา
習わし、
ประเพณี
武勇、
ความกล้า
誉れ、
คุณธรรม
それが我らが道だ。
ทั้งสามคือวิถีของเรา
我らこそ島の勇士。
เราทั้งหลายคือนักรบแห่งซูชิมะ
我らこそモノノフだ。
เราคือซามูไร วางดาบกลับบ้านได้
よく聞け。腕に覚えのものあらばいでよ。
ไหนส่งมาดิมีเปล่าใคร อันนี้มันบอส หวานเจี๊ยบ โอ้โหตายตายโง่โง่
誉れなき者には
แม่งเปิดมาให้กูอ่านเยอะเหลือเกินชีวิต
情け無用。さあ、
มีภาคไทยให้กูไหมไป <laughs> ไหนตัวกูอ่ะอ๋อโอเค ไปไปหาพี่ชายนี่ไงไปหาพี่ชายไปพี่ชาย ไปไปพี่ชาย เอาดิเอาดิ <laughs> นี่ไงวิ่งไม่ดูตามมาตาเรือไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าโอ้โหไงล่ะโคตรเฟี้ยวจิน
ついてまいれ。
ป่ะพี่ชายไป กูต้องสู้กับใคร เอาไอ้หมอนี่เลยมาอ่าเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิพี่ชาย วู้ฮู้ ปึ๊บนี่ไงโดดทีบเอาดิโดดทีบว่าโดดทีบว่า อ่า นี่ไงนี่ไงเอาดิจานเฮ้ยจุโอ้โจ นี่ไงนี่ไง มาหมดเอาหมด หลบ โดดแล้วฟันนี่ไง โอ้โหนั่นไง
ここで決着をつけるぞ。
ไป เอาเขาเขาออกได้ไหมลุง ลุงเด่นมากเลยอะ อ๋อวิ่งไม่ดูตามมาตาเลยแหละสองรอบนะเราอะอย่าให้มีครั้งที่สามนะ อย่านะ แล้วมันสลบไปนานแค่ไหนมาเนี่ย เรียบร้อยโดน อือหือ ไม่เจ็บเหรอ เออฝันดีครับ ไม่ตายอีกเหรอเอาจริงดิอือหือ อึดจัดเลยชีวิต พระเจ้าเฮ้ย ยังไงยังไงสิ อ๋อกูต้องเดินไปใช่ไหม
いかにしてここへ。
นั่นน่ะสิ สงสัยอยู่เหมือนกัน พระเจ้า ฟับ
俺の鎧壊れておる。だがあるだけありがたい。
ว่าไงโดนเปล่า เออ เรียบร้อยพี่ชาย
戻って、早く。
อ้าว
私に任せて。ほら、隠れろ。
อือหืออย่างกับไม่ได้ยินอะ อ้าว ยังไงสิ
仕事めね。米を出せ。
อ้าวเรียบร้อยพี่ชาย เจอเหลี่ยมเป็นอะไรหนู
何者だ。
เจ้าเป็นใครกัน
言うなってんだ。
อืม
ユナ。
後にして。
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนกุชิกุชิ อย่าดังอย่าดังเงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้
待って。
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ ค่อยค่อยค่อยอย่าดังอย่าดัง อย่าดังเด้อสู
くぐって。
ไปเร็ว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  อือหือตูด เฮ้อเฮ้อ ตื่นเต้นใช่ไหมเวลาเล่น โหมด stealth เพราะทุกครั้งที่เล่น stealth นะ
こらえて。
stealth แตกหมดอะไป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 ย่อไว้ย่อไว้ ระวังเด้อโอเคโอเคโอเคไปเร็ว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 ไอ้พวกมองโกเนี่ยมันก็ตาไม่ค่อยดีเนาะ
消え。安平だ。
เยสโอเคได้ของแหละ หวานเจี๊ยบ
身を守る術を教えてやろう。
จริงดิ
心得ています。
ข้าสู้เป็นนะ อาชาดาบไม้ด้วยไงล่ะ อาจอเรียบร้อยฮะพี่ชาย
よし、陣取ってこ。
นี่ไง นี่ไง อาจีอาดีเอาดีมาพี่ชาย อาจอาจอแล้วก็ต่ออาจออาจีอาจีเอาดีเอาดี
お前の相手で息を切らすほど置いてはおらん。
เฮ้ยปากดีใช่ไหม ฮันนะซามูไรมาให้ลองของพอดีเลย เมื่อกี้มันดาบไม้ นี่อะดาบจริงไอ้น้อง พี่นี่ช่ำชอง เน้นแพรรี่ <laughs>
เล่นเล่น Sekiro ไหมถ้าชอบ parry อ่ะ
no <laughs> สวัสดีพี่ชาย อ๋อ เล่นหอกเหรอ่ะโอ้โหอาจอ นี่ นี่ไง อ้าว ตายเหรอ อะไรวะ ใส่เลยวะ ใส่เลย ใส่เลยวะ ใส่เลยนะ ใส่เลยนะ ใส่เลยนะ
馬屋はすぐそこだよ。
โอ้โห คอกม้า คนเพียบเลย ก็เข้าไปสิวะ นี่ไง นี่ไง นี่ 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 อู้ sorry
馬屋へ急ごう。
ไปที่ม้ากันเถอะ ป้าย ข้าชอบสีขาวอ่ะ มันเท่ดี
名を付けねばな。
โนบุ ท้องฟ้า คาเงะ คาเงะสิจ๊ะ
影、世を守る闇。
ตัวสีขาวเป็นคาเงะไอ้เหี้ย <laughs> โคตรย้อนแย้งเลยสัตว์
金田の木。
地頭は城の中だね。
ปาจันหน้า เข้าไปใกล้ๆปล่อยเหรอ อ๋อ โอเค มันเป็นจังซี่ อ้าวหมดแล้วเหรอ สองดาบเอง
やったね。
ไปจู นี่ไง ทำมาสาวๆจ้าตัวเอง มา หาหยอกลองรับมั่งไปจู
押し通れ、進むほかないぞ。
อุ้ยเยอะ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 เกิน เยอะเกิน เพื่อนอ้าอ้าอ้าเอารู้สึกสบายใจที่เล่นเกมนี้
これ以上は無理だ。
พี่เล่นโหมดง่ายอ่ะ
お主は戻れ。
เหี้ยไม่เหมือนเซกิโร่ไอสัตว์กู
一人で。
逃げ道を探しておけ。
จะตายที่นั่นน่ะ นี่รอดโดดถีบเลยกูอะเอาเอามาละกูไม่ชอบอะไรตรงเนี้ย มันต้องมีที่อะไรบางอย่างแน่นอน <coughs> เอาละคาซิละ มันต้องมีเรื่องสักอย่างหนึ่ง บอลระดับแมปมา โอ้โห เลือดแล้วน่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย หลบไม่ได้เหรอ
โหมดง่ายพี่ใช้สมาธิขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับ <laughs> โอ้โหตึงมือนิดนึงครับ นี่ขนาดง่ายๆกูยังโดนอ่ะก็คิดดูเอา
やめよ。
<laughs> เซเซ
死にたくはなかろう。
นี่เป็นไงแล้วไอ้หนู แล้วก็ยังไงต่อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เห็นโพสต์ที่เขาอะไรนะไปสัมภาษณ์ซามูไรในยุคปัจจุบันแบบว่าความเห็นเกี่ยวกับเรื่องประเด็นมีเกียรติกับไม่มีเกียรติ
อือฮึ อือฮึ อ่า
เออ คนที่เขาเป็นซามูไร แบบเรียนซามูไรอะนะบอกว่าเฮียเราตัวคนเดียวมันมาเป็นสิบมีเฮียอะไรก็เอาหมดอะครับ
อืม อืม <laughs> ปงปืนกูก็เอา
เอออะไรก็เอานะรอบฆ่าวางยาจับตัวประกันเอาหมด
<laughs> อืม เอาหมดอะ
生き延びるためなら何だってやらなくちゃ。
<laughs> ทุก
ユナ、必ず弟は助ける。
志村様も。
และนี่คือ Ghost of Tsushima แล้วกูก็บังคับอะไรไม่ได้ด้วย ยังไม่ได้เอาได้ละ โอเค เราวิ่งยังไงวะ เจ็ด นี่ Ghost of Tsushima จะเน้นเท่ไปถึงไหน นี่ภาคแรกนะถ้าภาคสองจะขนาดไหนวะ ตลาดเก่า เขตมองโก อืมแคมป์ปะ
แคมป์ศัตรูเออ
ลงไงวะ ลงมา
ลองลอง
โอเค หนึ่งสองสาม ไอเสื้อเกราะนั้นกูไม่รู้จะจะสู้มันได้เปล่าวะ
พี่เล่นหมดง่ายไม่ใช่เหรอ
เออเนาะ
พี่กลัวอะไร
<laughs> อุ้ย ไม่ทันได้มองไอ้บ้าเอ้ย ไปดีพี่ชาย ไปดี ไปดี ไง เอาละตอนเนี้ยเริ่มเริ่มละ
เริ่มเลย
ไปขี้
ขี้ไป
ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันครับผม